กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณที่จะมาทำนายดวงในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านว่าในเดือนมิถุนายนนี้การเงินของท่านเป็นเช่นไรบ้างครับการเงินของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า อิงวัดขึ้นมาสภาพดวงการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่าดีจะมีในเรื่องของความสุขสบายใจดีจะมีในเรื่องของการหมุนเวียนจ่ายเงินเนี่ยที่คล่องตัวดีในช่วงนี้นะครับแล้วเขาบอกเลยว่าอาจจะมีดวงในเรื่องของการมีหุ้นส่วนมีคนมาร่วมแชร์เงินหรือมีคนมานำเงินครับมาแบ่งปันให้เราใช้กันด้วยในเดือนนี้ดวงนี้นะครับถ้าหากปัญหาการเงินติดขัดนะลองเน้นในเรื่องของการไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่เป็นเพศชายบุคคลที่เป็นผู้ชายครับจะนำพาให้ตัวเราเนี่ยมีการเงินที่ดีหากต้องการทราบเกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ